สวัสดีครับ ครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights แล้วผมพี่เซฟนะครับ อันนี้ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับพอดีพี่ได้ลงวิดีโอใหม่เพราะฉะนั้นนะครับเสียงไมค์อาจจะเปลี่ยนนะอันนั้นถ้ามีปัญหาอะไรก็แจ้งมาได้นะครับ โดยวันนี้นะครับพี่จะทำการผสมนะครับ แล้วก็เปิดหายอนฮีนะครับ ครั้งสุดท้ายนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีการปรับที่เป็นตัว rate อัศวินหรือเปล่านะครับ แต่ว่าน่าจะมีแหละเอาจริงน่าจะอยู่น่าประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับนะก่อนที่จะมีการอัปเดตอะไรครั้งใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เกี่ยวกับการเปิดนะครับ ทั้งหมด 1,500 รูบี้นะครับโหฟาร์มแทบตายเลยทั้งอาทิตย์นะครับ แล้วก็ที่เป็นส่วนของการผสมนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด 36 ตัวนะครับ หรือว่า 18 คู่นะ เราจะมาดูกันนะครับว่า rate ในตอนเย็นนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้ drop rate ทั้งวันนะครับ พี่เลยขอลองตอนเย็นบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับ กับการผสมก่อนนะครับ แล้วเราจะเปิดแพ็คหาทีหลังนะ ลุยกันเลยนะครับ กับตัวแรกนะครับ คลิกคลิกคลิกนะครับ เพิ่งลงวิดีโอใหม่นะ เพราะฉะนั้นนะครับ อะไรอาจจะมีการติดขัดบ้างนี้ต้องขออภัยนะ ตัวแรกเป็นยูรินะครับ ต่อไป อยากจะได้สัก34นะเผื่อจะได้อะไรกับเขาบ้างนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่3อยากจะมี moment กรีซอะไรกับเขาบ้างนะ <laughs> ไม่ได้ทีนะอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับน้องนะครับที่บางคนเข้าใจว่าพี่อาจจะเลิกเล่นนะ พี่ยังไม่เลิกนะครับ เกมนี้นะครับ พี่ยังไม่เลิกนะเพียงแต่ว่าอาจจะเล่นน้อยลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งเล่น Lineage Revolution นะครับ ถ้าใครเล่นด้วยกันนะสามารถมาเล่นได้นะครับ พี่ไปกับเพื่อนนะครับ อยู่ที่เซิร์ฟ Dion 03 นะครับเนาะเลือกเซิร์ฟที่ไม่มีคนเล่นนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปตีใครนะ เดี๋ยวหัวร้อนกันเสียเปล่าๆนะครับ เจน ไปมาเริ่ม เกลืออีกแล้วนะ นี่จะทำคลิปโชว์เกลืออีกแล้วเหรือเนี่ยไม่เอา ลาเนียนะครับ แล้วพูดถึงลาเนีย พี่ฟาร์มตั้งนานนะ อยากได้มา เพราะว่าจะไปเปิดไอ้ที่เป็นจิ๊กซอว์คลายนะครับโอ้โห ได้สักทีเนี่ยนะครับ ดูฟอสกับฟูน่าครับ <laughs> คือพี่ไปฟาร์มแบบนี้เพื่อเปิดหาจิ๊กซอว์คลายไม่ได้สักทีนะครับ ไอ้ลาเนียเนี่ย โอเค แต่ได้จากการผสมนะ คือฟาร์มทั้งอาทิตย์เลยครับ ทั้งอาทิตย์นี้ไม่ได้ฟาร์มแบบ10นะครับ ไปฟาร์มแบบ60นะครับ ตาเฉียวนะครับ ตาเฉียวนี้เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่หาหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ แต่เปิดกันไปต่อครับ เวนดี้นะครับ เอามาทำไมวะเนี่ย
Well then, let's go on an adventure.
เป็นยังไงบ้าง ขอสักตัวนะ ขอไม่เกลือได้ไหมสีฟ้าก็ได้อะ
Does anyone
เดี๋ยวที่ขี่ม้า ก็ได้อะไรก็ได้
have faith in my shield?
<laughs> ขอสักตัวเถอะ มันจะมาหรือเปล่า เบลล่านะครับ อาหารทั้งนั้นอาหารดูทรงละ พรุ่งนี้นะครับจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ทำที่เป็นตัวกิจกรรม เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ ที่เป็น สุ่ม6ดาวแล้วได้พีน่านะครับเขาจะ reset ตัวที่เป็น quest เดือนนะไม่แน่ใจ quest อาทิตย์จะโดนด้วยหรือเปล่านะครับที่เป็นพีน่านะครับแล้วก็ ที่เป็นเรอานะก็รีบๆทำนะครับที่มันผสม5ดาว2ตัวแล้วได้6ดาวนะอันนี้2อันนะครับ รีบๆทำนะเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับจะมีการปรับนะครับทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะพี่ก็เพิ่งทำไอ้5ดาวเนี่ยไป1คู่อยู่เลยเดี๋ยวเตรียมอีก1คู่นะครับ เนี่ยนะทำเดซี่กับเบนทิ้งไว้ละ5ดาวนะครับ โอเคก็จบแล้วนะไม่มีอะไรนะครับโอ้โหผสม เท่าไหร่วะเนี่ย18คู่ป่ะ36ตัว18คู่นะครับ4 8 12 16 18ไม่ได้อะไรเลยนะโอ้โหสรรพสัตว์ล้วนๆนะครับ โอเคต่อไปเราจะไปดูกับการเปิดแพ็คนะครับ แพ็คที่เรียกว่านี่นะครับแพ็คยอนฮีนะครับ250นะจำนวน 1,500 รูบี้นะครับ โอเคเราจะไปดูกันเลยนะครับที่แพ็คแรกนะ ไม่รู้ว่าเกลือมีจริงหรือเปล่านะครับโอ้โหเมื่อไหร่จะได้แบบชาวบ้านเขาเนาะที่6อันนะครับ ไม่ได้นะครับนี่ก็ไม่มานะครับ ไม่มานะครับไป ยาวไป แพ็คที่2มา3อันอีกละปึ๊บไม่มานะครับแสง นี่ก็ไม่มานะครับ ไม่มานะครับ ของกินล้วนๆอันที่3นะครับ3อันอีกแล้วนะ แสงไม่มาครับ นี่ก็ไม่มา นี่ก็ไม่มานะครับโคตรเกลือ โคตรเกลือ แพ็คที่4นะครับ3อันอีกละ อ่ะไม่มานะครับ ก็ยังไม่มานะ เอาละ รางเกลือมาแล้วครับ อีก2แพ็คนะครับ อันนี้มา3อันอีกแล้วนะครับปุ๊บแสงไม่มานะครับ นี่ก็ไม่มานะโอเค โอ้ยไม่ค่อยถูกกับช่วงเย็นช่วงบ่ายเลยนะ ต้องไปกลางคืนนะครับของพี่นะรู้สึกจะเป็นไอดีกลางคืนนะครับ มาปิดท้ายด้วย5อัน สุดท้ายปุ๊บแสงไม่มานะครับ เอาอีเจมาทำไมเนี่ยเบลต้านะครับ นี่ก็ไม่มานะ นี่ก็ไม่มานะ โอเคครับเจ๋ง เฮ้ย เอาอีเบนมาแทนนะครับโอ้โห เรียกได้ว่าสุดยอดในความเกลือมีจริงนะครับ66ตัวนะ กับเมื่อกี้อีก18ตัวนะครับ70กว่าตัวเกลือนะครับ ทะเลเกลือกันเลยทีเดียวนะครับน้ำตาไหลออกเป็นสายเลือดนะครับไม่ได้แม่นางยอนฮีมาเพิ่มนะโอ้จบที่32นะครับอาทิตย์นี้ โอเค ไม่น่าลองกันเลยทีเดียว ครับก็ฉลองคอมใหม่ด้วยเกลือนะครับรับเกลือนะครับโอ้ตอนนี้ของพี่เจ็บปวดรวดร้าวนะครับโอเคนะอันนี้เดี๋ยวยังไงก็ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับเพราะว่าพี่ขอตัวไปเล่นลินเอ็ดกับเพื่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพี่ขอตัวเล่นสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราจะทำคลิป ที่เป็นสอนนะครับหรือว่าแนะนำข้อมูลต่างๆนะถ้าใครสนใจนะครับสามารถตามกันได้นะครับเนาะเซิร์ฟที่พี่อยู่นะครับพี่อยู่ดีออน03นะครับนะ โอเคอย่างงั้นเดี๋ยวคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ